สัตว์น้ำที่ถูกจับมาได้จะถูกนำมาคัดแยกที่แพปลาเพื่อขายต่อให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั้งในจังหวัดสตูลและที่เดินทางมารับจากจังหวัดใกล้เคียง เจ้าของแพต้องติดป้ายขอความร่วมมือคนเข้าออกตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือและใส่หน้ากากอนามัยเพราะแต่ละวันมีคนเข้าออกเป็นจำนวนมาก และถึงแม้จังหวัดสตูลจะยังไม่พบผู้ติดเชื้อภายในจังหวัดแต่จังหวัดโดยรอบพบผู้ติดเชื้อแล้วทั้งสิ้น
คือถึงว่าจังหวัดสตูลจะไม่มีผู้ติดเชื้อ แต่ว่าเราก็ต้องกันไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน เพราะว่าแพค่ะ ในการมารับในการมารับสินค้าเนี่ยเขามาจากต่างจังหวัด เราไม่รู้ว่าเขา จะมีเชื้อหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีมาตรการก็คือว่าถ้าเป็นคนนอกเราก็จะมีการวัดไข้ ด้วย แล้วก็ต้องสวมแมสถ้าคุณไม่สวมแมสเราก็ไม่ให้เข้ามา
ที่นี่จะมีทั้งแรงงานไทยและแรงงานข้ามชาติ โดยแรงงานข้ามชาติจะพักอาศัยในเรือ อย่างลำนี้มีแรงงานข้ามชาติทั้งหมดเจ็ดคน ระหว่างเรือจอดเทียบท่าพวกเขาจะนำอาหารสดที่เจ้าของแพได้เตรียมไว้มาปรุงกินกันเองบนเรือ ขณะที่ข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ทำให้ไม่สามารถเว้นระยะห่างได้มากนักโดยเฉพาะช่วงเวลานอน
မခိုင်အောင်တော့ကာကွယ်
ท้วนแรงงานชาวเมียนมาบอกว่าค่อนข้างกังวลกับสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่นกันแต่พยายามป้องกันตนเองด้วยการใส่หน้ากากอนามัยขณะที่ผู้ประกอบการแพก็ขอความร่วมมืองดออกนอกบริเวณแพ
อ๋อ ကိုဗစ် ဆယ့်ကိုး ရောဂါကြောက်လာမော
ခိုက်ကမခိုင်အောင်တော့ကာကွယ်နေရပါတာတော့
เขาบอกว่าไงนะคะกลัว
กลัวครับ
แล้วเขาป้องกันตัวเองยังไง
อ๋อ ไปไหนก็ได้ปิดเป็นหน้ากากอยู่ครับ
นายกสมาคมประมงพาณิชย์จังหวัดสตูลระบุว่าธุรกิจประมงพาณิชย์ในจังหวัดมีแรงงานข้ามชาติราว หนึ่งพัน คนโดยที่ผ่านมาได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการแพปลาทั้ง สิบสอง แห่งในจังหวัดให้กำหนดมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือเพราะผู้ประกอบการเข้าใจดีว่าหากมีแรงงานในแพปลาติดเชื้อเพียงหนึ่งคนก็จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจทั้งหมด
ตอนนี้ก็พยายามรักษาค่ายเป็นศูนย์ โดยเฉพาะคนในหมู่บ้านซึ่งเป็นคนที่จะต้องมาเลือกปลากับเรา และเป็นคนซึ่งต้องมา รวมตัวกับการทำงานของเราเนี่ยไอ้พวกนี้ยมาการเราก็ล็อกดาวน์หมู่บ้านอยู่ตั้งแต่ปากทางเข้ามา โดย ถ้าไม่จำเป็นเราห้ามออก และคนนอกเข้ามาเนี่ยถ้าไม่มีความจำเป็นจ่าจังหรือไม่หนึ่งรับรองจริงเราห้ามเข้าเราก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีก่อนที่รัฐบาลจะต้องประกาศอีกนะเพราะตัวนี้เรากลัวมากครับ
ขณะที่เรื่องของข้อกังวลว่าเรือประมงจะถูกใช้เป็นตัวช่วยในการลักลอบกลับเข้าประเทศตามเส้นทางธรรมชาติของแรงงานไทยในมาเลเซีย นายกสมาคมประมงพาณิชย์ยืนยันว่าได้กำชับลูกเรือทั้งหมด ห้ามรับคนขึ้นเรือ เนื่องจากปกติการรับคนที่ไม่มีรายชื่อเป็นลูกเรือขึ้นเรือ ก็จะมีโทษปรับสูงอยู่แล้ว ขณะเดียวกันเรือก็มีระบบติดตามที่หน่วยงานรัฐสามารถตรวจสอบได้ วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน